หลังจากก่อนหน้านี้บริษัทประกันบอกว่าเดี๋ยวจะปรับเกณฑ์ใหม่นะครับสำหรับใครที่ติดโควิดแล้วก็รักษาตัวในบ้านหรือว่าไป ฮอสพิเทล จะไม่ถือว่าเป็นผู้ป่วยในไม่ถือว่า admit จะไม่สามารถเคลมเงินได้ล่าสุดนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเตรียมจะทำหนังสือด่วนแจ้งไปยังคปภ.ยืนยันว่าคนที่ติดโควิดแม้ว่าจะอยู่ใน ฮอสพิเทล หรือว่ารักษาตัวที่บ้านแบบ home isolation ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยในบริษัทประกันจะอ้างเลี่ยงจ่ายไม่ได้ครับ นายแพทย์สมศักดิ์อัคศินอธิบดีกรมการแพทย์ทำหนังสือด่วนที่สุดถึงปลัดกระทรวงสาธารณสุขเพื่อรายงานความเห็นต่อหนังสือของสมาคมประกันชีวิตไทยนะครับทำให้นายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือว่าสบส บอกว่าจะทำหนังสือถึงคปภ.ภายในสัปดาห์นี้ยืนยันว่าผู้ป่วยโควิดที่ดูแลตัวเองที่บ้านทั้ง Home Isolation Community Isolation หรือว่าไปที่ Hospital ถือเป็นสถานพยาบาลชั่วคราวตามพรบสถานพยาบาลจึงมีสิทธิ์ได้รับการชดเชยหรือเยียวยาตามกรมธรรม์ที่ซื้อไว้จะอ้างเป็นเหตุไม่จ่ายค่าสินไหมไม่ได้ ด้านคปภ.บอกว่าได้พูดคุยกับอธิบดีของสบสแล้วนะครับเบื้องต้นพบว่ามีปัญหาสองเรื่องครับหนึ่งก็คือกรณีเกณฑ์ใหม่ที่จะใช้ในวันนี้เนี่ยส่งผลให้โรงพยาบาลเอกชนไม่รับคนเข้ารักษาพยาบาลแต่ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะถ้าเกิดไม่เข้าเกณฑ์ข้อบ่งชี้ห้าอาการก็ต้องไปรักษาตัวที่บ้านและชุมชนถ้ามีค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็ใช้สิทธิผู้ป่วยนอกได้ ปัญหาจริงๆก็คือสองครับการตีความนิยามการรักษาตัวที่บ้านและชุมชนนี่แหละว่าเป็นสถานพยาบาล นิยามของกรมธรรม์และนิยามของกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันหรือไม่ตรงนี้ต้องหารือกับทีมกฎหมายก่อนเพื่อให้เกิดความชัดเจนเพราะเกี่ยวข้องกับการเบิกค่ารักษาและค่าชดเชยรายวันครับ